สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปศาลเจ้า Musashi ichinomiya hikawa jinja เป็นศาลเจ้าชินโตที่มีชื่อเสียงมากแห่งหนึ่งของจังหวัด Saitama เป็นหนึ่งในศาลเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่น โดยมีประวัติยาวนานถึง 2,400 ปี ชื่อของเมืองโอมิยะนั้นมาจากศาลเจ้าอันยิ่งใหญ่ ศาลเจ้านี้เป็นศูนย์กลางแห่งการสักการะในคันโต ในฐานะของมูซาชิอิจิโนมิยะ ศาลเจ้าลำดับสูงสุดในภูมิภาคมูซาชิค่ะ เส้นทางสู่ศาลเจ้า มีระยะทาง 2 กิโลเมตร ในทิศทางเหนือจรดใต้ เริ่มตั้งแต่ถนนหลักสายเก่า เส้นทางนั้นเรียงรายไปด้วยต้นไม้สูง 650 ต้น ประมาณ 40 ชนิด เส้นทางสู่ศาลเจ้า มี 3 ประตู ประตูที่ 1 อิจิโนะโทริ ประตูที่ 2 นิโนะโทริ ประตูที่ 3 ซันโนโทริ โทริอิคือ ซุ้มประตูที่เป็นเสาขนาดใหญ่หนึ่งคู่ ด้านบนมีไม้ท่อนขนาดเล็กกว่า วางพาดหนึ่งคู่ และมักนิยมทาสีแดงชาด เป็นความเชื่อของลัทธิชินโต ที่ตั้งให้รู้ว่าเป็นอาณาเขตของเทพเจ้า เรากำลังจะเดินไปสู่ศาลเจ้ากันนะคะ ช่วงเวลาที่มาต้นไม้จะแห้งค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ 2 กิโลค่ะ เดินกันไปค่ะ ระหว่างทางเดินไป ก็จะมีร้านอาหารประปรายนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ มีบุรุษไปรษณีย์วิ่งผ่านด้วยค่ะ เราก็เดินข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ มีร้านราเมงด้วยนะคะ มีร้านอาหาร มีตู้ไปรษณีย์ของญี่ปุ่นค่ะ เราก็เดินไปเรื่อยๆ จนสุดทางเสาที่1ก็จะเจอป้อมตำรวจ อยู่ทางขวามือนะคะ แล้วเราก็จะเดินข้ามถนนค่ะ เราก็จะเจอเสาโทริอันที่2นะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ระหว่างทางเดินไป ก็จะมีม้านั่งให้เราได้นั่งพักนะคะ สองข้างทางค่ะ ถนนตรงนี้จะไม่มีรถวิ่งเข้ามานะคะ ถ้าเหนื่อยก็นั่งพักค่ะ มีสวนหินย่อมๆ สวยงามมากค่ะ มีบ้านคนด้วยนะคะ เรากำลังจะเดินมาถึงเสาโทริอิอันที่3แล้วค่ะ เพื่อที่จะไปสู่ศาลหลัก จริงๆเราต้องเดินเข้าทางนี้นะคะ แต่เรายังไม่เข้าค่ะ เราก็เลียบทางซ้ายมานะคะ เมื่อเราเลี้ยวซ้าย เราก็จะเห็นเสาโทริอิเล็กๆ เสาเหล่านี้ จะบอกเราว่าจะมีศาลเจ้าอยู่ค่ะ ศาลเจ้าย่อย รอบๆศาลเจ้าใหญ่มีมากมายนะคะ เสาโทริอิสวยงามมากค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งศาลเจ้าย่อยเล็กๆนะคะ มีสะพานไม้สีแดง สัญลักษณ์ของญี่ปุ่นเลยค่ะ รอบๆศาลเจ้าเล็กแห่งนี้ มีบึงน้ำขนาดใหญ่ ร่มรื่นมากค่ะ เราชอบไปศาลเจ้าเนาะ เพราะว่าศาลเจ้าส่วนมากมันจะอยู่กับธรรมชาติ ร่มรื่น สงบ ศาลเจ้าบางแห่ง ก็เลี้ยงปลา เลี้ยงเต่า แล้วแต่ศาลเจ้าแต่ละที่นะคะ มีแสงพระอาทิตย์สาดส่องที่หลังคาสวยงามมากค่ะ เผอิญวันที่เรามาศาลเจ้าแห่งนี้ เขาได้มีพิธีกรรมอย่างนี้นะคะ แต่เราต้องขออภัยนะคะ เพราะเขาไม่รู้เรียกว่าอะไรค่ะ ถ้ามีท่านใดทราบ ช่วยบอกเราหน่อยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งค่ะ เราก็ยืนดูไปเรื่อยๆ ด้วยความสงสัยเหมือนกันนะคะ สง่างามจริงๆค่ะ มีธนู มีลูกธนู และแล้วเราก็ดูจนจบค่ะ ต่อไปเราจะไปเดินดูรอบๆกันค่ะ ใบเซียมซี ใบที่ไม่ดีเขาก็จะมาผูกไว้ค่ะ นั่นคือแผ่นไม้ที่ไว้เขียนขอพรนะคะ นี่คือปากกา ที่เขาไว้ให้เขียนแผ่นไม้เพื่อขอพรค่ะ มีแอลกอฮอล์ให้เราล้างมือด้วยนะคะ แผ่นไม้ที่เขียนขอพรค่ะ หลังศาลเจ้าเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ มีต้นซากุระ และต้นบ๊วยมากมาย ภายในสวนมีสวนสัตว์สวนสนุกเล็กๆ พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ ทางเหนือของศาลเจ้ายังมีหมู่บ้านบอนไซ และพิพิธภัณฑ์ศิลปะบอนไซ แต่ครั้งนี้เราไม่ได้ไป ไว้โอกาสหน้านะคะ ครั้งนี้เราไม่ได้ลงรูปศาลเจ้าหลัก หรือศาลเจ้าใหญ่ เพราะคนเยอะค่ะ เราไม่อยากถ่ายรูปให้ติดผู้อื่นนะคะ นี่คือต้นอุเมะค่ะ หรือต้นบ๊วยนะคะ ไว้คราวหน้าเราจะถ่ายรูปศาลเจ้าหลักให้ดูนะคะ ขึ้นรถไฟที่สถานีโอมิยะ เห็นตู้ไปรษณีย์สีเขียว แปลกตาดีค่ะ ปกติแล้วเราจะเห็นแต่ตู้ไปรษณีย์สีแดงกันใช่ไหมคะ ขอเก็บภาพไว้นิดนึงนะ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ